หุ่นเธอแปลกๆนะ อันนี้เหี่ยวไปแล้ว ตรงนู้นบานอีกดอกนึง ตรงนี้เหลืองไปแล้ว อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้น่าจะรอด ทางนี้ไม่มีเลย ทางนี้ไม่มีเลย ทางนี้ไม่รอด ทางนี้ไม่รอด ตรงนี้ก็ไม่รอดเลย ไม่รอดเลยสักอัน อันเนี้ยน่าจะรอด ตรงนั้นอะ ไอ้ลอกมันเอาไปกินแล้ว ดอกแค อันนี้ยังไม่โต อันนี้ไม่งาม โหระพา ต้องเอาทางนี้ ทางนี้ก็กินหมดแล้ว <laughs> ทางนี้ก็กินหมดแล้ว วันนี้ต้องมาเก็บถั่วอีกวะเนี่ย ทางนี้ทางนี้ อืม มีเยอะก็กินเยอะ อืม อืม เด็ดง่ายๆไม่เหี่ยว น่ากิน ได้แล้ว อืมกะเพราก็งามแล้ว เนี่ยต้องเริ่มได้กิน อืม เสียงมันเจิดกล้องมาก ไม่งามเลย แปลก ไป ไปผัดมะเขือกันวันนี้มะเขือยาวใส่หมูสับ ผัดง่ายๆเลย พาเก็บเข้าสวน อันนี้ก็เริ่มสวย เอ๊ะเป็นอะไรเนาะ สวนสวย สวนสวย สวนสวยท้อจนอ่อนใจ ต้องดูแลดีหน่อย โอ้ยยุงเยอะ ไปทำกับข้าวต่อ อันนี้มะระ ที่ได้มาจากต้นอะที่มันเหลืองอะแล้วก็พริก แล้วก็กระเทียม นี่ ถั่วเอ้ย มะเขือยาว หมูสับ ใส่หน่อย ขยำขยำนิดนึง แบ่งใส่เป็นถุงเป็นถุงไว้ก็ดีแบบนี้แหละ จัดการง่าย อืมใกล้แล้ว จะได้สะเด็ดน้ำ พร้อมยังพร้อมแล้วนะ พร้อมแล้วจ้ะ พร้อมแล้ว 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 น้ำมันนี่ก็เวียนใช้ เวียนใช้นี่คือไม่ใช่ว่า ใช้ ใช้น้ำมัน เก่านะ คือเวียนกินอะน้ำมันอะน้ำมันปาล์มบ้าง น้ำมันรำข้าวบ้าง น้ำมันถั่วเหลืองบ้าง โอ้ยจ้าจ้าจ้า ใส่หมูเยอะไหม จะใส่หมู ใส่หมูหมดเลย หอมละ หอมแล้ว มะเขือค่อนข้างลาย <laughs> ผิวมันลาย อืม หอม ใส่ลงไปเลย เอาให้หมด <laughs> ถึงแม้สุกฉันก็จะกิน <laughs> ปลูกมาแล้ว ค่ารดน้ำแล้ว วันนี้จะไม่ใส่ ไอ้ ไอ้ เต้าเจี้ยว ใส่แค่นี้พอ แล้วก็ตบด้วยน้ำตาลนิดหน่อย มีขาวนิดหน่อย พอ พอแล้วพอแล้ว อ๋อ อ๋อ หอม พอแล้ว หยอดน้ำหน่อย ใช้ได้ <laughs> อ่า ให้น้ำคลุกข้าวหน่อย กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก ลื่น พอลื่นคอ พอลื่นคอ <laughs> เอาให้สุกทั่วทั่ว เอาสรรพนามใหม่ว่าอะไม่ใช่อาหารไทยโบราณนะอาหารอาหารไทยปัจจุบัน <laughs> มีอะไรก็ใส่อันนั้นก็กินอันนั้นแหละ อืม แล้วสุกแล้ว สุกแล้ว สุกแล้ว โอ้ สุกแล้ว โอ้ เยอะอันนี้อ่ะ หอมหอม หอมฉุย หอมฉุย อือฮึ อืม อือฮึ หอมฉุย หอมฉุย อร่อยเป็นแน่แท้ พอ อืม อร่อย กินกับเยอะๆ อย่าให้เค็ม ตักเสิร์ฟ อืม ไหนดูสิ โอเค อย่าให้เค็มจัดนะ เน้นรสชาติเครื่อง มื้อหนึ่งก็พอละ อันนี้มะเขือสามลูกก็เยอะอยู่นะ มะระน้อยลูกหนึ่ง ได้แล้ว ร้อนร้อน อร่อย อร่อย อุ้ย น่ากิน ดูมะระ เหลืองอ๋อย <laughs> ยังไงฉันก็จะกิน กิน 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 ส่วนตัวนี้ต้มตั้งแต่เมื่อวาน เคี่ยวตั้งแต่เมื่อวาน หมูต้มซีอิ๊ว นี่ เนาะ อุ่นนิดหน่อย ต้มตั้งแต่เมื่อวาน อืม ต้มซีอิ๊ว งงไหมล่ะ ซื้อขาหมูมา แล้วมาต้มซีอิ๊ว มีอะไรมั่งเนี่ย มีสามเกลอ อ่า มีสามเกลอ มีเกลือนิดหน่อย มีซีอิ๊วดำหวาน อะไรอีก อ๋อ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว แค่นี้แหละ หมูต้มอะนะ อร่อย อร่อย คล้ายๆพะโล้นั่นแหละ แต่เราไม่ได้ใส่เครื่องพะโล้ ต้มซีอิ๊ว แป๊บนึง อุ่นก่อน อืม ต้มเคี่ยว ค่อยๆเคี่ยว เนื้อมันจะนุ่ม ละลายในปาก อร่อย อันนี้มันเป็นส่วนของขาหมูที่เลาะ เอ่อ กระดูกมาแล้ว มันก็จะมีหนังหมู มีเนื้อหมู แต่ว่าส่วนนี้มันก็จะเหนียวหน่อย แล้วก็ใช้เวลาเคี่ยวนิดนึง อร่อย ชอบ บางทีก็จะใส่ผักกาดดองลงไปเคี่ยวด้วย แต่วันนี้ไม่ได้ใส่ วันนี้ขอแต่หมู อันนี้อุ่นเฉยๆ เคี่ยวมันตั้งแต่เมื่อวาน กระโดดหม้อละ เอาอุ่นให้ร้อน มันก็จะปีนขอบหม้อ นี่ ร้อนๆ มันก็มีส่วนเนื้อ ส่วนเนื้อหมู ปิดแล้วพอ อุ่นร้อน สีจะเข้มหน่อย มันเป็นซีอิ๊วดำหวานนะนะ เหมือนต้มหมู ต้มหวานนั่นแหละ ดูหนังเด้งๆเลยนะ หนังเนี่ยเด้งๆเลย โอ้โห ราดข้าว อุ้ย ดึงๆ ขอชิ้น ขออีกชิ้น โอ้ย ขออีกชิ้น ขออีกชิ้น นี่เลย อร่อย อร่อย เนี่ย ของอร่อยเลยนะ โอ้ย กล้องก็ไม่โฟกัส <laughs> นี่เลย อร่อย เนื้อนี่เด้งๆ นุ่มๆ ละลายในปาก อร่อย อร่อย ควันขโมง อร่อยอร่อย พร้อมเสิร์ฟ กินได้ พอแล้วสองเมนู